โดน เก็บไปหนึ่ง ล่วงไปอีก
Approaching the target area now. Deploy Geiger counters to locate and secure the material.
อุ้ย บานเลยว่ะตรงเนี้ย สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมวัยรุ่นเกมเมอร์นะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Call of Duty นะฮะ วันนี้เราก็อยู่ในโหมด DMC นะฮะ จะข้างในจะเป็นยังไงมาดูกันนะ
Welcome to the D M Z. Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions.
กับ ปฏิบัติการ Warden นะฮะ
Enemy threat is high, so expect contact.
เฮ้ย คนนี้แต่ง
Ammo here!
เฮ้ย อะไร เฮ้ย โดน
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
โอ้โห เพื่อนมี sniper นะ คนนั้น ตายเก็บไปหนึ่ง ตอนนี้เราต้องตามเพื่อนไปนะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะตุยได้นะ ตอนนี้
Friendly fire, watch it!
โอ้โหนึกว่าเพื่อนน็อกที่ไหนได้ ตรงนั้นแม่งเพียบเลยว่ะ เฮ้ย ตรงนี้ด้วย เก็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง ล่วงไปอีก
Ultra One, that intel shows A Q stashed nuclear material in the A O. Secure that material and get to extraction. Locations are on your T A C map.
เฮ้ยเราได้อะไรเนี่ย sniper เหรอ
Actual to Ultra One, you're approaching the target area now. Deploy Geiger counters to locate and secure the material. Ultra One, be advised, your Geiger counter is picking up radiation. You should be in range of the objective.
อุ้ยบานเลยว่ะตรงเนี้ย ไปจากตรงนี้ไม่ได้เลยวะ
Actual to Ultra One, objective secure. Proceed to extraction and you'll earn a bonus. Ultra One, extraction is inbound at this time. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, enemy threat appears low at this Ultra One, Dino four, we're approaching the L Z. Get it secure. One, Dino four, we're standing by. Get to the extraction point now.
ระวังไว้ครับ เฮลิคอปเตอร์กำลังมา เปิดเลยยี่สิบนัดแต่ปืนนี้เหลือเยอะอยู่ รอ รอหน่อยนะพวกเรา เฮ้ยเบอร์สองหายไปไหนเนี่ย เบอร์สองไม่มาเพื่อน โอ้โห ถอนกำลังสำเร็จนะฮะ เท่ากับเราก็ผ่านภารกิจไปได้นะฮะ การปลดล็อกใหม่ โอ้โห เราได้อาวุธมา โหมดนี้ก็คือเราจะได้แบบ อาวุธมานะฮะ ขอแค่เอาชีวิตรอดไปได้นะฮะ อืม โอ้ โอเคครับ ก็ใครสำหรับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ